มาเจอพี่ทัศน์เมื่อกี้มองหาอยู่สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พอดีมาก็เงียบๆเนาะ
ครับ
ก็เลยมองหาอยู่โอ้ไปเอาฟืนมานี่นะ
ไม่รู้ว่าช่องมณี channel มาเหมือนกันเลย
จ้ามาตามโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
ต้นลำดวนใช่ไหมคะพี่ทัศน์นี่
ใช่ครับต้นลำดวน โอ้ทำไมมองรู้จัก
ใช่ รู้หนูรู้อยู่
โอ้แสดงว่าภูเขา
<laughs> จ้าเพราะว่าหนูอยู่กับป่าเนาะ
ต้นลำดวนจะเป็นไม้มงคล
ค่ะ
ครับทำฟืนก่อไฟทำกระดูกว่าวก็คือต้นลำดวนนี่แหละ
จ้า
โอ้ยโมนา
นี่ลำดวนสวยเนาะพี่ทัศน์เนาะซื้อเขาบ่
อันนี้ซื้อเข้ามาครับ
อืม
ซื้อมาเที่ยวหนึ่งวันนั้น
ถ้าเผาถ่านเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้
ถ่านสวย
เชลอด้วยนะ
จ้า
ครับ
มาตามโค้งสุดท้ายของพี่ทัศน์
ครับ อันนี้ก็กเหงื่อเตะ
หนักนะหนาไม้ฟืน
หนักอยู่ครับต้นลำดวนจะเป็นไม้
แก่นเนาะแก่นมัน
เนื้อไอเนื้อแน่น
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงป่า อันนี้ก็ต้นตรา ถ้าในกสิณไฟนี้ก็จะเป็นว่านสองร้อยเลย ไม่ต้องว่านร้อยแปดว่านสองร้อย
อืม
ร้อยกว่าชนิดขึ้นไป
ใช่ไหมคะนี่
ครับ
ตรงนี้เลยเนาะ
อันนี้ก็รากยูคา
ค่ะ
ครับ คือคือสารพัดอย่างในกองขี้เถ้านี้จะเป็นสมุนไพรชั้นดี
อืม
ครับ ถ้าบางคนเขาอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าเผาทำไม อันนี้คือเป็นกสิณไฟของหลวงปู่ ก็ที่ถ่ายทำหน้ากองไฟหลวงปู่ก็คือผมฝันเกี่ยวกับกสิณไฟของหลวงปู่ทั้งนั้น
อืม
อันนี้ขอเล่าตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าปู่ให้กวาดถนนตั้งแต่ปากทางเข้ามา อันนี้ได้ยินไหมเนาะเสียง
ได้ยินค่ะได้ยิน
ครับตั้งแต่ปากทางเข้ามา แล้วก็มาหยุดตรงนั้นหลวงปู่ว่าชกไปห้อย คือในป้ายถนนก็จะมีอยู่ป้ายหนึ่ง อันนี้ก็ออกลาวไปเมื่อวานสี่ตัวเลย
อืม
สามเอ้หนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งก็คือผมเคยออก YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มากวาดหลวงปู่บอกว่า ไก่ไก่ในความฝันไม่มี เดินมาแล้วก็ให้หยุดก่อกองไฟก่อน แล้วหลวงปู่ให้ไปเอาไม้กวาดยักษ์ใหญ่ที่ปัดยักษ์ใหญ่แมงมุม
อืม
ให้ปัดตรงว่าวหลวงปู่ข้างหลัง
ค่ะ
ครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ มันจะมีเลขหนึ่งศูนย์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 แล้วก็แปดสามครับ ผมก็เลยออก YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะรอบแรกเนาะ
ครับ ครับรอบแรก เมื่อคืน อันนี้ฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาค
อืม
ใส่เสื้อสีฟ้า แล้วหลวงปู่ให้เอากระจุกนี้มาทางซ้าย เท่าหัวมีโป้งตรงนี้ แล้วยัดใน คือในความฝันเราเห็นขุมทรัพย์พญานาคแล้วหลวงปู่ให้มากองไฟ ผมเลยเอาฟืนนี้มามาไว้ให้ขุมทรัพย์พญานาคได้ถวายฟืนให้ปู่เพราะหลวงปู่ให้ถวายฟืนก่อไฟ
อืม อ๋อในฝันฝัน
แต่ให้ใส่ทางทิศเหนือ
โอ้
ครับ ให้ใส่ทางทิศเหนือ ผมเคยฝันเห็นกลุ่มทรัพย์พญานาคส่วนมากท่านก็จะได้ ได้ดีเนาะได้รับยศได้
ค่ะ
เป็นนักข่าวดีเด่นได้เป็นนักข่าว ได้โล่เกียรติ
เกียรติบัตรอะไรเนาะ
ครับโล่ สร้างความดีของนักข่าว
ค่ะ
แต่ชุดนี้
รอบนี้
หลวงปู่
เมื่อคืนเนี่ยบอกพี่ทัศน์
เมื่อคืนครับ
อืม
หลวงปู่จะให้ขุมทรัพย์พญานาคก่อกองไฟอันนี้ จะเป็น โชคลาภที่หลวงปู่ให้ทำหลังคาให้เสร็จหรือเปล่าหรือหลวงปู่จะให้โชคลาภของขุมทรัพย์พญานาคอันนี้ก็ยังไม่รู้
ค่ะ
ครับเพราะฝันอย่างนั้น
อืม
ผมก็เลยเอาตัวเลขมา แต่ไม่เกี่ยวกับ ขุมทรัพย์เนาะเพราะขุมทรัพย์ก็อายุ
ค่ะ
ห้าสิบสาม ปีนี้ เคยฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคส่วนมากมันจะออก หนึ่งเจ็ดสี่หรือเจ็ดสี่หนึ่งกับห้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับแต่ผมไม่ได้เขียนในนี้
อืม
ครับ
จำได้อยู่ค่ะ
ครับ
แต่ เอฟ ซี ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าเนาะ
ครับพอเลขที่มาที่ไปผมเลยเอา ตัวเลขแปดห้านี่เห็นนานแล้ว
อืม
แปดห้านี่เห็นตรงนี้ ขออนุญาต เห็นตรงนี้ป้ายจะมีป้ายบอก
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขใครมาคือเห็นแบบนี้
ป้ายตรงนี้เลย
ผมเขียนไว้ตั้งนานแล้วแปดห้า
อ๋อ
ทำ YouTube วันหนึ่งปุ๊บพอคืนที่สองฝันเห็นแปดห้าอยู่ตรงนี้
ค่ะ ในฝันว่ามีป้ายใช่ไหมพี่ทัศน์
ผมก็เลย ครับมีป้ายอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
ครับแปดห้าผมก็เลย
มาในโค้งสุดท้ายเลย
เขียนแปดห้าตรงนี้มาลงโค้งสุดท้าย
อืม
พอทำ YouTube วันแรก <coughs> น่าจะวันที่ สองโอ้วันเออใช่วันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละ ครับที่มันทำ YouTube
หนูจำไม่ได้อ่ะ ค่ะ
ครับ เจ็ดเก้าสาม อันนี้อันนี้จะเป็น อายุ ของคนแก่แต่ผมจำความฝันไม่ได้ก็เลยเอา
อืม
แบบนี้ไม่ต้องโชว์เยอะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้
รอบแรกก็คือสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ศูนย์แปดสามแล้วก็มีสาม
ครับตัวไอตัวนี้มันจะเป็น ร <coughs> หัสถนนแต่หนึ่งเก้าผมไม่ได้เขียน
อืม
ครับผมได้บอกอยู่ว่าหนึ่งเก้าผมไม่ได้เขียน
ค่ะ แล้วก็แปดห้ากับเจ็ดเก้าสามในโค้งสุดท้ายเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับโค้งสุดท้าย
ค่ะ
โอ้ทำไมร้อนจังเลย
ร้องไห้ไปด้วยป่ะเนี่ย
ร้อนครับร้อน
ร้อน
ร้อนแล้วก็
เหงื่อแตก
เหงื่อมันเข้าตามันเลย
ไหลเข้าตา
อยากร้องไห้ก็ร้องไห้ขอให้สำเร็จนี่ก่อน
อืม
<laughs> ร้องไห้ก็คือความดีใจไม่ใช่ร้องไห้เสียใจแต่พอดี
จ้ะ
เอฟ ซี มาเมื่อกี้ ก็ไปหาผม ไปหาผมแกก็บอกว่าฝันเห็นผม นอนเป็นไข้ใส่ชุดขาว
อืม ค่ะ
ถ้าความฝันในในคนโบราณเขาจะว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเคราะห์
คือ ถือว่าฝันดีเนาะ
จะมีแต่โชคดีโอ้เสียตา
ค่ะ
อนุญาตนิดนึง
อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะสำเร็จแหละพี่ทัศน์ ตรงนี้หลังคาของหลวงปู่ก็จะสำเร็จนี่แหละ ที่พี่ทัศน์ฝันเนาะ ถ้าหลวงปู่ให้ยังไงก็ได้นะคะท่านผู้ชมถ้าถ้าหลวงปู่นะคะ อยากได้หลังคาตรงเนี้ย เดี๋ยวก็จะได้ ไม่มีอะไรจะอันนั้นกับหลวงปู่เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ขออนุญาตเด้อ เอฟ ซี
เหงื่อเหงื่อมันเข้าตาทีนี้มันแสบเนาะมันเค็มเนี่ย
สงสัย ครับ ไอ ใส่เกลือมาเยอะ
โอ้ใส่เกลือมาเยอะ ก็ ตรงอะไรหลวงปู่ให้อะไรทำหลังคาแล้วสักอย่างหนึ่ง
ครับ หลวงปู่ ฝันเห็น คืนสุดท้ายเนาะ
โอ้ ค่ะ
ฝันเห็นว่าหลวงปู่ให้คุมทรัพย์พญานาค ใส่ชุดสีฟ้าแล้วก็ ตรงกระจุกตรงนี้มาเป็นมีเล็ก ให้มาก่อไฟหลวงปู่ให้ก่อไฟยืนให้ยืนตรงนี้
ให้ยืนทางทิศเหนือบ่
ครับให้ยืนทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้ใส่ตรงนี้
อืม
ผมเวลาเล่าความฝันแล้วลืม
อืม
ลืมสนิท
ค่ะ ก็ได้ประมาณไหนก็ประมาณนั้น
ครับก็ประมาณนี้
ค่ะ
แปดห้านี่เห็นในป้ายตรงนี้เด้อ ตั้งแต่คืนวันที่สี่น่าจะวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละ
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาลง โค้งสุดท้าย
ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ คือหนึ่งเก้าผมไม่ได้เขียน
ค่ะ ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายก็จะเอามารวมกันนะคะเอฟซี
เขียนหมด ครับ แล้วก็อย่าลืมไอ้ตัวเล็กๆนี้ด้วยเด้อเผื่อ
ค่ะก็คือ เลขก็ไม่เยอะเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
มันก็จะมีรอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายอยู่
แล้วก็บางคนอู้เลขลาออกแล้วคือตัวเลขนี้ผมออกตั้งแต่คืนน่าจะวันที่สองนี่แหละ
รอบ รอบแรก
ครับ
หนูได้มาถ่ายลงอยู่รอบแรกนั่นแหละ
วันที่สองแล้วก็พี่อยู่กรุงเทพเคยตามอยู่
อืม
พอมาปล่อยเมื่อคืนก็มาเลยสี่ตัว
ค่ะ
ไม่งั้นหลักแสนอีกแล้ว ครับ
อืม
ครับก็ประมาณนี้ความฝัน
ค่ะ รอบแรกโค้งสุดท้ายอยู่ในนี้หมดคำฝากความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
ครับ
เอฟ ซี ก็ถือว่า
ผมทำไมร้อนจังเลย
เอาบ่ ไปยืนพิงไฟบ่
เปียกหมดแล้ว ไม่ เพราะผมขี้ร้อน
อ๋อขี้ร้อน นึกว่าไปยืนใกล้ไฟแล้วมันจะเหงื่อแตก
นะ <laughs> ไม่ผมชอบไฟอยู่แล้วแต่ขี้เอมัน แบบนี้แหละร่างกายผม
อืม
ใส่เสื้อตัวไหน ต้องมีคราบ
อืม
เกลือทั้ง
<laughs> เกลือ ค่ะ สุดท้ายนี่พี่ทัศน์อ่ะ
<laughs> ก็อันนี้ก็โชว์อีกทีหนึ่งฝัน เห็นหลวงปู่ให้กวาดถนนก็คือสามศูนย์หนึ่งกับหนึ่งเก้าเลขถนนแล้วก็
ค่ะ
เลขว่าวบนกระท่อมหลวงปู่ก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์แปดแปดแปดสามก็เอา ศูนย์แปดสามมาลงแล้วก็แปดห้าเห็นในป้ายนี่คือวันที่สี่
ค่ะ เจ็ดเก้าสาม
ครับ เจ็ดเก้าสามอายุคนแก่
อืม
อันนี้ถ้าผมบอกว่าหลวงปู่บอกเขาเนาะมันก็ทุกวันเกินไป
ค่ะ จ้ะ
ก็เขียนมาเป็นนี่เลขงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าสี่แปดนั่นนี่ฮะ
ค่ะ
สองห้าหกแปด
ค่ะ
ไม่ใช่สองห้าสี่แปด
พูดผิดบ่
ครับสองห้าหกแปดถ้าเลขเข้าเลขหลุดเลขผิดเลขถูกอันนี้ต้องขออภัย
ไอ้
เอฟ ซี ไว้ก่อนเพราะดูคุณทัศน์ สองพัน พันห้า ก็ดูเยอะๆหน่อยก็ท่อมละสังขาร คือเราทำอะไรก็ขอให้ทำเป็น ความจริง ครับ ไม่มีการแสดงตรงนี้ผมแสดงไม่ได้บางคนก็บอกว่าเอาเลขมาจากไหน ผมไม่ได้เอาเลขใครมาทั้งนั้น เลขที่ผมฝันอย่างเดียวครับ
จากฝันล้วนๆเนาะพี่ทัศน์เนาะค่ะ
คือบางทีเห็นเลขดัง ๆ ผมบางทีอาจจะปัดออกก็มีทั้งๆที่เลขตัวเองชอบ ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ แอดมินที่มาถ่ายทำวันนี้ผมเหงื่อแตก ขี้ใครก็เหม็นไปหน่อย <laughs> อันนี้ก็ขอขอบคุณที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงมี คุยตลกบ้างดีบ้าง อันนี้ต้องขออภัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมมี เลขมีผิดมีถูกก็ดูคุณทัศน์ไปเรื่อยๆเนาะบางทีอาจจะ โชคใหญ่ก้อนใหญ่หลวงปู่อาจจะให้รางวัลที่หนึ่งหรือให้ธุรกิจหน้าที่การงานเราก็กดสาธุแล้วก็ดู
เป็นแนวทาง
ไอ้ช่องมณี channel
ค่ะ
ครับก็ดูคุณทัศน์คุณทัศน์วันนี้ร้องไห้แล้วนะแสบตาก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ